สวัสดีครับ ผมท่าน AYA WARYNE นะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์ AYA WARYNE น้ำมันเหลืองมงคลแห่งสยามนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของตัว ศิลาดลของผลิตภัณฑ์ AYA WARYNE นะครับของเรานะครับโอเค ก่อนอื่นเลยก็คือจะต้องบอกว่าตัวสินค้าตัวนี้นะครับก็คือ ได้รับการรังสรรค์นะครับฝีมือโดยท่านอาจารย์พงรักสุวรรณมารีนะครับแห่งอาณาจักรพงศรีนครศิลาดลนะครับซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานนับพันปีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสินค้าแบบตัวเต็มเลยนะครับว่าถ้าออกมาจากกล่องเนี้ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ AYA WARYNE ของเรานะครับซึ่ง เอกลักษณ์ความโดดเด่นของตัวศิลาดลก็คือจะมีสีเขียวนะครับไข่กาแตกลายงานะครับพร้อมทั้งลงลวดลายสุโขทัยโบราณนะครับ แห่งอาณาจักรสุโขทัยโบราณเลยแล้วก็ลงปิดทองคำแท้นะครับทับลงไปในลวดลาย ของตัวลายสุโขทัยโบราณนี้ด้วยนะครับนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือตัวสัญลักษณ์ของศิลาดลเนี่ยก็คือบ่งบอกถึงความมั่งคั่งนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องความ อุดมสมบูรณ์อะไรต่างๆและก็การหนุนดวงด้วยไปในตัวนะครับในความเชื่อของตัวศิลาดลนะครับซึ่งตัวศิลาดลเนี่ยจะถูกใช้ในวรรณกษัตริย์เท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ในผลิตภัณฑ์นี้แล้วนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เกี่ยวกับข้อมูลในส่วนของรายละเอียดของตัวสินค้าที่เป็นส่วนของศิลาดลให้ทุกท่านได้ทราบนะครับสวัสดีครับ